ก็เห็นโอกาสทางด้านหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะคะที่ก็คือมีความต้องการมากแต่ก็ยังไม่มี supply ที่ดีพอนะคะเราก็เลยเริ่มพัฒนาหุ่นยนต์อย่างเช่นเริ่มต้นจากรถฟอร์คลิฟต์ไร้คนขับนะคะตามด้วยหุ่นยนต์ขนส่งรูปแบบต่างๆ Gensurv เริ่มต้นจากการที่เราก็คือจะมีกลุ่มคนนะคะคนที่รักการทำหุ่นยนต์นะคะแล้วก็มีพื้นฐานทางด้านเรื่องการวิจัยพัฒนานะคะก็ตอนแรกนี่ก็จะมีการพัฒนาเป็นเรือไร้คนขับขึ้นมานะคะแล้วก็จะเป็นหุ่นยนต์คนขับต่างๆนะคะหลายๆรูปแบบตอนที่น้ำท่วมใหญ่เมื่อสักเป็น10กว่าปีก่อนเนี่ยค่ะก็คือเราก็เห็นแอปพลิเคชันว่าเรือไร้คนขับเนี่ยมันสามารถที่จะสำรวจเพื่อที่จะเก็บข้อมูลการสำรวจได้จริงนะคะแล้วก็มาใช้งานได้จริงก็เลยตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยเราก็ค้นหาดูว่าจะมีแอปพลิเคชันไหนที่จะเหมาะกับการทำงานของหุ่นยนต์แล้วก็เราก็เลยได้รับงานค้นคว้าวิจัยในการที่จะพัฒนาหุ่นยนต์ที่ทำงานในน้ำทีนี้ต่อมาเนี่ยเราก็เห็นโอกาสทางด้านหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะคะที่ก็คือมีความต้องการมากแต่ก็ยังไม่มี supply ที่ดีพอนะคะเราก็เลยเริ่มพัฒนาหุ่นยนต์อย่างเช่นเริ่มต้นจากรถฟอร์คลิฟต์ไร้คนขับตามด้วยหุ่นยนต์ขนส่งรูปแบบต่างๆตอนนี้ก็จะมีรถฟอร์คลิฟต์ไร้คนขับนะคะก็จะมีรถลากไร้คนขับแบบในอาคารแล้วก็รถลากไร้คนขับแบบนอกอาคารนะคะแล้วก็จะมีรถโดยสารไร้คนขับเป็นรูปแบบของรถกอล์ฟแล้วก็จะมีหุ่นยนต์ขนส่งที่จะเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือก็สามารถ customize ให้เป็นตัวใหญ่ได้ค่ะ Robotics เนี่ยมันเป็นค่อนข้างที่จะลงทุนลงแรงค่อนข้างเยอะนะคะเราก็เน้นในการที่ว่าขายสินค้าให้ดูแล้วโอเคทุกคนเห็นว่ามันมีศักยภาพยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็จะเป็นสตาร์ทอัพโดยที่สายที่เราว่าโอเคมันเป็นสินค้าที่มันมีความต้องการจริงสามารถขายได้จริงมันเป็นตลาดที่เรียกว่ามันอยู่ในระยะเริ่มต้นค่อนข้างที่จะมากนะคะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องเป็นหุ่นยนต์คันแรกในหลายๆโรงงานของลูกค้าตอนนี้ก็แบบไปในทิศทางนั้นแล้วนะคะเราก็เริ่มมีการ repeat order ต่างๆคิดว่าตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เป็นก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จเข้ามาสู่วงการในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันมีคุณภาพนะคะตอบโจทย์ลูกค้านะคะลูกค้าเข้าใจในสินค้านะคะแล้วก็มีการเริ่มใช้งานดังนั้นคืออันนี้คิดว่าเป็นก้าวแรกที่เราคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว ตอนนี้ค่ะจริงๆแล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยคือมีปัญหาค่อนข้างที่จะมากในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเพราะว่าแรงงานยุคใหม่เนี่ยก็คือมีการศึกษาสูงขึ้น ไม่มีใครอยากที่จะทำงานที่มันมีความยากลำบาก แล้วก็อย่างในคลังสินค้าเองหรือในโรงงานเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องมลพิษ สภาวะการทำงานที่อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคน หรือว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีใครอยากทำงานในลักษณะนั้น นั่นคือการขาดแคลนแรงงานจะค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมเองเนี่ยก็จะมีภาระในที่ว่าจะต้องมาเติมเต็มในเรื่องการขนส่งอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็จะตอบโจทย์ในแง่ของว่าทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันแก้ปัญหาในเรื่องการขาดแคลนแรงงาน แล้วก็ทำให้การขนส่งเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกการที่การขนส่งด้วยหุ่นยนต์เนี่ยเราจะสามารถ track ข้อมูลได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสินค้า หรือว่าข้อมูลของยานพาหนะนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้นประสิทธิภาพการทำธุรกิจเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ ก็สอดคล้องกับเทรนด์ของโลกด้วยค่ะ เป้าหมายของเรานะคะก็คือว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะแล้วก็ทำอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเราก็คิดว่าเราอยากที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มันแก้ปัญหาของเขาได้ ลูกค้าได้สินค้าที่ดีนะคะ เราก็ได้ชีวิตที่ดีขึ้น พนักงานของเราก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น พนักงานของลูกค้าก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการโปรโมทอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นคือเราก็คิดว่าทำยังไงให้มัน win-win ทุกฝ่าย การที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยนะคะก็คือว่าเราต้องรู้จัก say yes แล้วก็ say no ดังนั้นคือเราต้อง say yes ในหลาย ๆ สถานการณ์ คือมันไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็พยายามที่ทำไงให้เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะก็คือคิดว่าเออแล้วเราจะทำยังไงต่อ ดังนั้นคือเราจะไม่มีเวลาที่จะมาเครียด เราก็คือคิดว่าเออเราจะต้องหาทางออกยังไงนะคะ ทุกโอกาสทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้น ดังนั้นคือก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนค่ะ